ที่นี่ก็จะมีปลาต่อเท้าด้วยนะครับตอนนี้มีปลาต่อเท้าด้วยฮะ มาดูใกล้ๆครับปลาต่อเท้า นี่ เขาเรียกว่าหอยอะไรแล้วจำไม่ได้แล้วครับ
สวัสดีจ้า วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวขนอมกัน
แต่จะไปที่ไหนกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้แวะหาอะไรกินรองท้องก่อนนะครับ แต่ก็ไม่ได้กินหรอกครับ เดี๋ยวก็ไปกินที่น้ำตก ไปเดินทางกันต่อครับ
เข้าสู่ถนนหมายเลข 401 ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 4014 อีก
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็จะพาทุกคนมาที่น้ำตกโฉตอนนี้เราก็ถึงแล้วตอนนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นี่มาปุ๊บก็สั่งของกินกันเลยนะครับหิวหิวอันนี้เริ่มมาเดินทางมาก็ยังไม่ได้กินอะไรมาเลยก็มาปุ๊บก็สั่งอาหารกันก่อนเลย โอเคเดี๋ยวเราก็กินกันแล้วก็เดี๋ยวจะไปเดินดูน้ำตกที่นี่นะครับว่าเป็นยังไง
ตอนนี้นะคะเราก็สั่งอาหารมากินกันนะคะ ก็จะมีกุ้งชุบแป้งทอด มียำรวมมิตร แล้วก็ข้าวผัดรวมมิตร อร่อยมากเลย กินกัน
น้ำตกที่นี่นะครับก็จะมีจุดให้เล่นน้ำหลายจุดเลยนะครับ ก็เห็นน้องๆเล่นแล้วก็อยากเล่นบ้างเลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าน้ำตกที่นี่นะครับ ก็เป็นสถานที่ที่น่าถ่ายรูปมากนะครับ ใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็รีบตามกันมานะครับ
เมื่อกี้เราก็ได้ไปหาอะไรกินเรียบร้อยแล้ว ซึ่งน้ำตกโฉนะครับจะตั้งอยู่ที่ขนอมนะครับ ก็น้ำตกจะอยู่ติดกับถนนใหญ่เลย ก็ถ้าใครจะมาก็จะสะดวกมากนะครับมาถนนใหญ่ปุ๊บเจอสี่แยกเลี้ยวเข้าซอยก็ถึงน้ำตกนี้ละ ที่นี่ก็จะมีปลาต่อเท้าด้วยนะครับตอนนี้มีปลาต่อเท้าด้วยฮะ โอ้ปลาต่อเท้าโคตรเยอะเลยจักรจี้อะ จักรจี้ <laughs> ถ้าเราเดินลงไปน้ำก็ปลามันก็จะมาต่อเท้าเรา หรือว่าเราจะนั่ง บริเวณที่เขาทำไว้ให้นั่งให้ปลาต่อเท้านะครับ ก็จะมีเหมือนกัน นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ปลาต่อเท้านะครับ นี่ มาดูใกล้ๆครับปลาต่อเท้า นี่ เห็นหรือเปล่า โอ้โห
ตอนนี้นะครับฝนก็มาขัดจังหวะการเที่ยวของเรานะครับ ฝนมันก็ลงมาค่อนข้างจะหนัก ตอนนี้เราก็ต้องนั่งรอให้ฝนแล้งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวกันต่อได้นะครับ ไม่เป็นอุปสรรคอยู่แล้ว
ซื้อน้ำนะครับซื้อน้ำ หิวน้ำ เรามาเที่ยวที่น้ำตกกันสักพักหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะไปที่อื่นกันต่อเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันนั้นเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันเลยครับไปกัน
มันแวะได้
โอเคครับทุกคนเมื่อกี้เราขับมาระหว่างที่เราจะไป อีกที่นึงนะครับเราก็เห็นเป็นหาดที่กว้างมากเลยครับ นี่ เป็นชายหาดที่กว้างมากก็เราจะไปอีกที่หนึ่งก็คือแหลมประทับนะครับก็อยู่ ฝั่งนู้น ก็จะถึงแล้ว โอ้ตรงนี้มองเหมือนจะมองเห็นเกาะสมุยด้วยนู่น ดูใกล้ๆเลย เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อไปยังที่ต่อไปนะครับ จากน้ำตกสู่ทะเลนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่แหลมประทับกันนะครับโอเคเดินทางต่อเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงแหลมประทับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ที่นี่ก็จะมีท่าเรือแล้วก็มีเรือของชาวประมงจอดอยู่มากมายนะครับ ก็ถ้าใครมาที่นี่นะครับ ก็ยังมีบริการล่องเรือไปชมปลาโลมานะครับ ก็ต้องติดต่อเขาอีกทีนึง ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนก็จะมีขายของฝากนะครับ เป็นตุ๊กตาเป็นผ้า
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแหลมประทับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับข้างหลังก็จะเป็น วิวทะเลนะครับ แต่มันไม่ได้เป็นชายหาดทรายอะไรนะครับมันก็เป็นหินนะครับแบบนี้ยาวจนถึงตรงนู้นเลย ครับตอนนี้เราก็พาทุกคนลงมาที่ชายหาดที่เป็นหินนะครับ มาดูกันว่าที่นี่จะมีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยมีหินแน่นอน นี่ครับทุกคนตรงนี้ก็จะมี หอยเขาเรียกว่าหอยอะไรแล้วจำไม่ได้แล้วครับมันที่มันชอบอยู่บนหินเนี่ย นี่ครับ อันนี้ เนี่ย หอยอะไรอ่ะ มันอยู่บนหินนะ หอยนี้ก็กินได้ไหม กินได้ไหม อ๋อ คลื่นก็ซัดจังเลย โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นผามันเป็นหินก้อนใหญ่ๆครับเนี่ย
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็เดินทางไปที่ต่อไปกันเลย
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงอีกที่นึงแล้วครับแต่อันนี้จะเป็นคาเฟ่บ้างนะครับคาเฟ่ ระหว่างทางที่เราจะไปสถานที่ต่างๆนะครับไปน้ำตกไปทะเลมาแล้วก็มาคาเฟ่กันบ้างนะครับไปเดี๋ยวไปดูว่าข้างในเป็นคาเฟ่อะไร
คาเฟ่นี้นะครับก็จะเป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นนะครับมินิมอลหน่อยก็อยู่ในสวนของชาวบ้านนะครับตอนนี้เราขับผ่านระหว่างทางที่เราไปจุดต่อไปก็คือหาดท้องโหนดนะครับเราก็มาเช็คอินมาซื้อน้ำอะไรกินกันก่อนนะครับใครที่มาเที่ยวแถวๆนี้ก็มาแวะคาเฟ่นี้กันได้นะครับ
โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ เราก็ได้เดินทางออกมาจาก จุดก่อนหน้านี้แล้ว ทีนี้เราก็จะไปที่อ่าวท้องโหนด เพื่อที่จะไป นั่งชิลๆอารมณ์เหมือนนั่งแคมป์แต่ก็ไม่แคมป์หรอก <laughs> แต่ บังเอิญว่าระหว่างขับมาฝนตก เรียบร้อยเลย ดูฮะฝนตก จะรอดไหมเนี่ยวันนี้ จะได้ไปนั่งชิลๆไหมเนี่ย หรือว่าไปนั่งรอฝนตก โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่หาดครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ หาดท้องโหนดแล้วนะครับ แต่ว่าฝนยังตกอยู่เลย ก็เลยนั่งกินกันบนรถเลย พอดีว่าเอาของมากินด้วย แดดก็ออกแต่ฝนก็ยังตก เนี่ย สว่าง โอเคเดี๋ยวเราก็รอให้ฝนมันแล้งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปหาที่นั่งชิลๆริมหาดกันเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ฝนแล้งกันแล้วกันครับ โอเคนะทุกคนเราก็ได้จัดเตรียมที่แคมป์มินิแคมป์ของเราแล้ว เป็นแคมป์แบบง่ายๆนะครับ อันนี้เราไม่ได้จัดจริงจังอะไรขนาดนั้น เราแค่มานั่งชิลหาที่บรรยากาศเงียบๆสงบๆมาผ่อนคลายตอนวันหยุดนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นอ่าวท้องโหนดนะครับ ถ้าใครจะมาก็ search ว่าอ่าวท้องโหนดนะฮะ เงียบมากที่นี่คือเงียบ เงียบแบบเหมือนหาดส่วนตัว ไม่ค่อยมีใครมา
การมาเที่ยวในครั้งนี้เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมีความสุขหรือว่าความสนุกอะไรขนาดนั้นนะครับ เราก็แค่ต้องการความสงบ โดยส่วนตัวผมแล้วผมก็ต้องการแค่ความสงบ สถานที่ที่จะได้มาทำให้ตัวเองผ่อนคลายบ้างในวันหยุด ส่วนแฟนผมก็แค่อยากได้รูปไปลงโซเชียลแค่นั้นครับ เราสองคนก็ต่างคนต่างทำงานนะครับ ก็มีวันหยุดมีเวลาให้กันก็มาเที่ยวด้วยกันนะครับ แค่นั้นเลย
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลงเล่นน้ำกันแล้ว ตอนนี้ก็ เย็นมากแล้ว ย้ายของลงมาข้างล่าง นี่ เดี๋ยวเราก็ลงเล่นน้ำกันตรงนี้ครับ ย้ายของมาใกล้ๆย้ายเก้าอี้มาอะไรแบบนี้เอามาตั้งของ นะครับเอามาตั้งของ นี่ ชุบ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันครับ โอเคครับทุกคนเมื่อกี้เราได้ไปเล่นน้ำกันนะครับ ก็สนุกดีนะฮะ ที่นี่ก็เป็นหาที่โอเคเลยส่วนตัวมากจะเล่นน้ำจะทำอะไรก็ทำได้ทำสบายเลย ค่อนข้างสะดวกไม่มีใครมารบกวน เหมือนวันนี้เราเป็นเจ้าของที่นี่หนึ่งวันเลย เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันต่อฮะ โอเคครับ trip นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็น trip พักผ่อนวันหยุดนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะไปที่ไหนก็กดติดตามนะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้เราได้ไปเที่ยว ไปกระโดดน้ำหรือว่าไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆ มีเรื่องเครียดอย่างน้อยก็ให้มีเรื่องที่มีความสุขบ้าง ในชีวิตของเรา อย่าลืมกดติดตาม โอเค เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ